เออลูกรังมาแล้วลุงให้เราทุบทำไมเนี่ย
ลูกลังมาลุงลิงก็ก็ไม่ไหวแล้วลุงลิง
โอ้ยตอนแรกตอนแรกกับฝนตกจ้าดมาแล้วกับบ่มาเลย
เพราะลุงหนูนึกว่าหาลุงอยู่หนูเห็นอะไรรูปรูปหนูก็เลยมามาถามมึงลุงนะ
คือไม่โทรมา
ฮะ
คือไม่โทรมา
นี่ไงอยู่ใกล้ๆ
ฮะ
มาดูบ่อใกล้ๆก็
คือบ่โทรมาสันว่า
แล้วลุงว่าเนี่ยจะได้หนีจะโทรไป
ยังไงกลับหรือยังค่ำแล้วลุงนิตยาแม่มิวสิกบอกกลับได้แล้ว เดี๋ยวจะค่ำมืด
ขอบคุณค่ะ
วิ่งมาคนเดียวด้วยเนาะเออเดี๋ยวหนุ่มๆข้างทาง
ไม่กลัวเขาไม่กลัวความมืดคน
เพราะว่ามีหน้าตาเป็นอาวุธเหรอลุง
วัยรุ่นมันจอดอยู่บ่อง
บอกแม่ไปเลยพี่นิเอยพี่นิตยาบ้านสอเขาไม่กลัวความมืด
จ้า
เขากลัวแสงสว่าง
เออ
กลัวแสงสว่างมันร้อนโอ้ยมันร้อน
เออแบบจะลุงยันดับ
มันมันก็ไม่ได้เหนื่อยทำงานในที่ร่มค่ะ
ครับโอ้ยสบายครับไม่เชื่อมาลองดู
ฮะ
เนี่ยผมอยากได้ค้อนแต่ผมก็ยังไม่ได้ไหม
สองเมตร
ใครสละค้อนให้ผมเลย
เน็ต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 เร็ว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 
สองเมตรค่ะไม่สองนิ้วสองนิ้วมันจะเท่าไหร่ค่าคืบ
เออไม่มีใครยอมสละค้อนเลยไหมงานสบายนี่นี่นี่
ไปด้วย
นี่นี่นะแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจต้นเดี๋ยวมาไปดูโอ้เจ้าว่าพิษบอกโอเคป้าพูดผิดขออภัยนะจ๊ะ
เฮ้ย เอ้ยแตกอีกแล้ว
ไม่สละค้อนอย่างเดียวสละหิน
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าป้าพูดผิดขออภัยนะจ๊ะทุกคน
นี่แตกอีกแล้ว
เน็ตเน็ตเน็ตขนไปอีกคน
นี่แตก
ป้าบอกสองนิ้วอ๋อโอเคโอเคขออภัยค่ะขออภัย
สบายนี่นี่นี่แตกเชื่อไหมแตก
ยังแตก
มือมือแตก
นี่นี่นะ
เออเออเออ
นี่นะโอ้ย
เอาช็อตเดียวก่อนนะคะ
เฮ้ย
ยังยัง
ยังยังไม่หยุด
ยัง
ยัง นี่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 โอ้ยยังยังนั่งดูโทรศัพท์อีก
ลุงลุงป้าป้าอ้วนบอกป้าอ้วนบอกลูกชายแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงแม่อ้วนบอกดูลูกชายแม่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
ยัง
ลุง
ยังไม่พอ
ถามก่อนไอ้ทุบก้อนหินเมื่อกี้เนี่ยนึกถึงหน้าใคร
นะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
เนี่ย
ยังไม่ได้
โอ้ใส่แว่นตาก่อนเลยใส่แว่นตา
เห็นไหมต้องใส่แว่นตาไม่งั้นอ่ะเห็น
ต้องดูระวังข้อมือถ้าข้อมือมันนั่นไปเดี๋ยวจะมัน
ไทยมันนอกไทยมันนอกเด้อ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 
โอ้ลูก
เอ้ย มาโมา ยัง
ยัง
ยังยังยังทะลึ่งยังยังทะลึ่งอีก
ให้กำลังใจเด้อ
จ้า
เออแบบของคุณลุงอะเป็นหมุนใหม่เลย นี่ไงคะลุง
ไม่ต้องหันไปทางนู้นมันจะเป็นสายตากัน มันจะกระเด็นใส่ตากันลุงพันต้องเอาหันไปนู้น เอาพูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง เออ
ต้องหันหน้ามา
เออเจ้าต้อง
ตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวหนูคนไปให้เอาไหม
เดี๋ยวข้อมือ
เอาไหม
นะลุง
มันสะท้อน
เออเอาคนให้
เขาน่ะ
ยังยัง
เอาเรื่อง
แรงอีกยัง
เอาตรงนี้ใช่ไหมลุง
เออ ผมมา
ตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะ ทำแท่นนะตรงกลางเนี่ย
ลุงยกแขนมา
ระดับระดับเหล็กไป จะเป็นพระประธานใหญ่ หน้าตักหน้าตักหกสิบนิ้ว ห้าฟุต นี้ก็จะเป็นพระรอง ฮะ ได้ก็ไม่ใส่ดิน ดินลูกลังเลยเพราะว่าด้านข้างมันต่ำ ด้านนี้มันต่ำก็จะ ข้างบา โรยไว้
ลุงต้องเรียกอัน นั้น เนี่ยบอก ถ้าซ้ายก็จะเป็นซ่านนะ
คืนนี้จะพา
แต่อันนี้เพื่อนบ่าวอ่ะ
เออ
เย็นนี้ก็ละเมอทุบ ก้อนดิน ละเมอป๊อกนอนไปอย่างนี้ ถ้าใครมีของก็ระวังหน่อย
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะ
อันท่านจะซ้ำให้มาแล้วมันมา
ทุบหัวอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยเรียบร้อยเสร็จ
ของฟื้นนั่นแหละ
ห่วงลุงฟื้นก็ละเมอไปทุบได้คำใส
แกหลับแล้ว
ห่วงห่วงแกละเมอไปทุบได้คำใส
พอฟื้นหลับแล้ว หลับคาเก้าอี้
แล้วอย่าลุกกินข้าวทีนึงที่สองไรเสร็จแล้ว
ลูกกินข้าวที่หนึ่งที่สอง
ป้า พอฟื้นแกลุกกินข้าวตอนตีสี่
ทักทายจ้า
ป้า
ตอนนี้อยู่สกลนครค่ะตอนนี้อยู่อำเภอวานรนิวาส
นั่น พอบอกปุ๊บตื่นเลย
ทักทายทุกคนที่ ลาวและตอนเย็นๆนะคะทุกคน ก็สวัสดีกันไป
โอ้ยรายงานคน
ทุกคนที่ว่าทุกเมีย
เข้าใจ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ยังใครสังกะสีฮ้อนเนาะถ้าสังกะสีฮ้อนเนาะ
ใกล้จะได้เวลาเลิกงานแล้วพี่น้อง
เอาขออนุญาตเด้อมันอาจจะกระเด็นไปหาเนี่ยเด้อ
แต่ว่าเจ้ามีแต่ก้อนเจ้าสมบัติค่อยก็มีค่อยก็มี
อย่าบอกใคร
อย่าบอกใคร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  เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม อื้อหืออื้อหือโอ้โหยโอ้โห
เออ
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงหนูเก็บค้อนให้เอาไหมลุง
เฮ้ย เฮ้ย
เออต้องเอาลูกนั้นนะ
หนูจะเอาให้ลุงอะเอาไหม
เออ
เนี่ยเขาเขาทุบเขาทุบแบบเล่นๆทุบใหญ่อ๋อบ่เอาสิบสองปอนด์นะบ่เอาครับเขียนฮัดฮัดแขนมันบ่ได้
เออ เอ๊ะใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้เลิกงานก็มาแวะคนที่นาลุงนะคะ แวะให้กำลังใจนะคะ คุณลุง
เดี๋ยวเรามาดูสองหนุ่มทุบพี่น้องเลย
เออเอาด้านนั้นมันแตกเนาะเอาด้านนี้เมื่อจะบ่
โอ้ยคนไม่เหลือไรนะคุณโอ้ยอีพวกนั่งรับเหรอผม
มาเอามาตรงนี้เนี่ยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้เอาไปหมดเลยใช่ไหมไม่ต้องเกรงใจนะคะคุณลุง
อ๋อ
ไม่เกรงใจเหรอ
กับ
บ่อนั้นค่อยทุบค่อยทุบคนเดียวนะบ่อนั้นน่ะ
จะกลับแล้วค่ะ
ค่อยทุบคนเดียวนะบ่อนั้นน่ะดูเอาน่ะ
ขอบคุณนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ทุบกับพี่แอนเพิ่งมาทุบตรงนี้น่ะนั่นค่อยทุบคนเดียวนั่นน่ะ
ฮะ
อ่ะเขาทุบคนเดียวนั่นน่ะ
ปุ๊
ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังเลย
เรายกให้ลุงเลย เรายกให้ลุง
โอ้
ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังเลย
คลิปเลย
แม่นมาคะลุง
ไป
เออ
ครับ
ใส่หน้ากากคือโจรโจรเตะ
อะไรนะ
โอ้
ตั้งกล้องไว้ป่ะครับ
ผมลืมผมลืม
อ่า
ที่เหงาอยู่
เฮ้ย
ก็เลยไปเยี่ยมมาย่า
กล้องไปเออกล้องเจ้าบอก
กล้องผม
ย่าหน้าตาล้างล้างจานอยู่
โอ้ขายข่าวเนาะมือนี่เนาะ
ฮะ
มีการแอบถ่ายเนาะ
โอ้ได้การเลยนะ
โอ้ขายข่าวเลย
ขายเพิดขวัญ
สีนะคะแวะไปเยี่ยม
โอ้ลืมกล้องนะนี่
นะคะ
โอ้ยลืมกล้องอยู่แตะปูต้านยาแล้วมาเสยนะ
ให้ลุงทุบแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะก็แวะมาช่วยลุงนิดนึงนะคะ ตอนเย็นนะคะ
ไม่มีแรงทุบแล้ว
แอตยาก็
โอ้ยเพิ่งมาจับก่อนหนึ่งให้นั่งทำดูชิวๆนี่เห็นไหม
เดี๋ยวค่ะคุณลุง อืม
เห็นไหมโอ้โหเห็นไหมอ่ะอ่ะชิวๆครับเข้าไปเข้าไปก็แตกครับนี่
ค่ะ
แน่แน่แน่
แอนนิยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม
โอ้โหยังยัง
สวัสดีค่ะ
ยังไม่หยุดน่านะ